ทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ได้มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติค่ะ ระดับจังหวัด นายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติจังหวัดจันทบุรี โดยมีนางสาวยุจิรดากุลรักษาประชาสัมพันธ์จังหวัด เป็นเลขานุการ พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยราชการภาคเอกชน และผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดเข้าร่วม การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นตามนโยบายของกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อกำหนดแนวทางการสื่อสารของภาครัฐในจังหวัด โดยในปีงบประมาณ 2568 จะมีการประชุมทั้งหมด 2 ครั้ง ครั้งแรกในเดือนมกราคม เพื่อวางแผนงานประชาสัมพันธ์ และครั้งที่ 2 ในเดือนกรกฎาคม เพื่อติดตามผลและประเมินความพึงพอใจของประชาชน ที่ประชุมได้เห็นชอบแนวทางสื่อสารสำคัญในปีนี้ ครอบคลุม 5 มิติการสื่อสาร รวม 14 เรื่องหลัก 40 เรื่องย่อย และยังมีการสื่อสารด้านนโยบายเร่งด่วน และระดับนานาชาติอีก 17 หัวข้อ นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยกันจัดทำแผนปฏิบัติการ ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล เช่นเดียวกันกับทางด้านนางพัชรีสาลาสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด โดยมีหน่วยงานสำคัญในจังหวัดร่วมประชุม อาทิ พาณิชย์จังหวัด ศึกษาธิการจังหวัด หอการค้า สภาอุตสาหกรรม สมาคมธุรกิจท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัด และหน่วยงานสื่อมวลชนของรัฐ การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อกำหนดแนวทางประชาสัมพันธ์ ให้เข้าถึงประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นการสื่อสารเรื่องสำคัญของปีงบประมาณ 2568 ครอบคลุม 5 มิติหลัก ได้แก่ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ความมั่นคง การบริหารภาครัฐ และซอฟต์พาวเวอร์ รวมถึง 14 ประเด็นหลัก และ 40 ประเด็นย่อย นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ระดับจังหวัด เพื่อให้ทุกหน่วยงานบูรณาการทำงานร่วมกัน พร้อมกับสร้างเครือข่ายสื่อสารข้อมูลที่ตรงเป้า นำไปสู่การรับรู้ของประชาชน และสนับสนุนนโยบายของภาครัฐ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไป